สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน RoV และกิจกรรม RoV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอเคทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมผมก็ไปออฟฟิศนะทำให้มารีวิวช้านะครับผมแต่ผมอ่านใน community แล้วว่ากิจกรรมนี้มันเดือดเดือดนะครับผม rate ดีดีนะ ไม่รู้ว่าตอนเย็นเขาแก้หรือยังครับ นั่นคือกิจกรรมวงแหวนวาเลนไทน์25 คูปองนะครับ คือกิจกรรมเป็นกิจกรรม combo แหละ เหมือนที่ผมบอกว่ามันจะเข้าร้านค้าพเนจรก่อน แล้วก็ซัดต่อด้วยกล่องแจ็คพอตแล้วก็วงแหวน ผมเข้าใจว่ามันจะมีปิดท้ายด้วยกล่อง 9 คูปองอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยนะครับผมฮอนเนอร์โซนยังไม่ spoil มา ก็เลยยังไม่รู้นะครับผมอ่ะแล้วก็ขอแนะนำร้านเติมเกมนิดนึงครับผมก็คือร้าน Gor Or For ของเรานะครับเดี๋ยวผมขึ้นแพ็คข้างๆให้นะ ก็คือทางแชทเนี่ยขั้นต่ำ148 บาทครับ ทางเว็บไซต์คือขั้นต่ำ10 บาทนะ เติมไปได้เลยใช้เพียง Open ยาวๆ Open ID ยาวๆ แบบนี้นะครับ คือการเติมผ่าน Open ID ข้อดีคือคุณจะไม่โดน refund แน่นอน เพราะว่าผมรู้แค่เลขยาวๆ ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับ ID คุณ แล้วก็ไม่ได้ใช้การตัดผ่านบัตรเครดิตแต่อย่างใด คือเป็นการเติมกับเว็บเติมเกมของ Garena เป็นทางการแน่นอนนะครับผมซื้อ lot buy มาแล้วก็ค่อยๆกระจายสินค้าให้ลูกค้าอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะปลอดภัยไร้ refund นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเติมเข้าเร็ว เติมถูกเติมเซียนจดทะเบียนบริษัทนะจ๊ะผม โอเค เราไปดูไอตัวโทเค็นที่แบบ ได้ฟรีจากการใช้กิจกรรมครับ อันที่หนึ่งนะ เนี่ยไอช่วงนี้โปรเติมปองอ่ะก็ได้นะ มันหมดวันที่19มั้ง โอเค ให้ทุกคนมาดูตรงนี้ ตรงกิจกรรมมงกุฎตรงนี้นะครับผม แล้วก็หาตัวกิจกรรมวาเลนไทน์นะ login ก็จะได้10นะครับผม แล้วก็หาตัวนี้ เติมคูปองรับไอเทมฟรีนะครับผม เติมขั้นแรกก็ได้ อีก10แล้วก็บวกอีก35คูปอง คือผมจะแนะนำอย่างนี้ว่า แนะนำทุกคลิปอะช่วงนี้มันคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงจริงๆอะก่อนวันที่19แต่ถ้าให้ดีคือก่อนวันที่12เพราะว่าไปเล่นตัวกิจกรรมแลกปองมีแต่ได้กับได้นะครับผมเพิ่มเติมได้ด้วยนะ อันนี้คือโบนัสทั้งหมดเนี่ยที่คุณจะได้ครับคือ ถ้าเติมขั้นสุดนะแพ็ค 3,360 บาทนะจะได้ 1,805 คูปองนะเป็นคูปองที่ return แล้วก็ได้ของไปเล่นกิจกรรมต่างๆนะเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็จะมีนี่ปัดขวาหา skin เดี๋ยวก็จะจัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้คือเมื่อกี้มี login 10เติมเงิน10แล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็อันนี้ ตรงร้านค้าพเนจรเนี่ยอันเนี้ยเป็นการเก็บได้ดีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยสมมติว่ากด1ปุ๊บคุณอาจจะได้5ซองจดหมายก็ happy นึกออกปะ อีกครั้งหนึ่ง6เฮ้ยผมว่าได้นะ6คูปองกับ5ซองจดหมายอะ ถูกไหม19เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ตัดสินใจอีกทีหนึ่ง19กับ5ซองจดหมายก็อาจจะไม่แย่แต่ว่า2ครั้งเนี่ยควรก่อนนะครับผมหลังจากนั้นตรงไหนอีกพี่ตรงนี้เลยน้องหน้าไอเทมนะครับผมวันนี้มันมีให้ซื้อด้วยเหรียญทองอีก10อันก็ซัดอีก10นะครับผม โอเค ไปไปมามาผมมีอยู่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเหมือนเยอะแล้วนะ ผมมีอยู่61แล้วเพราะว่าผมไปเปิดกล่องแจ็คพอตอีกไง นะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละเริ่มด้วย61ครับคราวนี้ของรางวัลแลกเปลี่ยนครับ มันคือ240โทเค็นเหมือนจะขาดเยอะนะทุกคนเหมือนจะขาดอีก180แล้วก็ไวโอเลตเนี่ยใช้130นะ วันนี้ผมไม่แน่ใจเลยเดี๋ยวผมละลายให้หมดเลยแล้วกัน จะได้จบๆไปเอาทุก skin อะถ้ามันพอนะถ้าไม่พอเดี๋ยวผมก็ไปแกะแพ็คเพิ่มอีกนะ โอเคก็ แล้วก็มันจะมีนี้ด้วยทุกคนคัมภีร์พิเศษนี่ซัดไป เปิดไปก่อนนะครับผม คัมภีร์พิเศษเมื่อกี้ก็คือตรงแพ็คร้านก็148บาท185คูปองหรือว่าเป็น168บาท209คูปองนะครับผมแล้วมีตรงไหนอีกนะผมจำไม่ได้แล้วประมาณนี้มีประมาณนี้นะครับผม โอเค ไปเริ่มด้วย628นะครับผมกับ เริ่มด้วย61โทเค็นนะ ขออนุญาตซัดยาวๆผมต้องใช้เท่าไหร่เดี๋ยวขอบวกเลขนิดนึงทุกคน370นะ370บวก280 650โทเค็นผมต้องมีทั้งหมด650โทเค็นถึงจะจบกับกิจกรรมนี้ โหพอไหมวะคัมภีร์650คือผมต้องการอีก590โทเค็นนะ ไปมันต้องมี skin แตกให้ผมบ้างแหละนะโอเค628 628ไปครับผม ลุย ขออนุญาตลำยาวเนี่ยโอเคแปลว่าเหมือนเขาจะยังไม่แก้นะไอ้3จดหมาย3อะแตกบ่อยมากๆนะขอดู rate นี้นิดนึงนะลำไยหน่อยวันนี้ขอโทษด้วย มันบอกว่าจดหมายรักอะ 98.73 ไม่ได้บอกว่าอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนที่ผมเห็นใน community คือ3มันแตกเยอะมากนะเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นเลยทุกคน เนี่ยมันมี5มี10มีสมกุ๊กสมกิ๊กตายแล้ว2ครั้งได้40แล้วเหรอเชดโดเฮ้ยแปลกๆนะ เฮ้ยของดีเว้ย เนี่ยมันปล่อย rate มะเนี่ย ผมเอาหมดอะถ้างั้นอะถ้าคุณปล่อยขนาดเนี้ย โอ้ my god โอ้ my god โหใครที่ดองคัมภีร์ไว้ช่วงนี้คือเหมาะกับการละลายมากเลยนะถ้า rate ประมาณนี้นะ โอ้โห กูต้องการเท่าไหร่เนี่ย650ไปยาวๆก่อน มา10แตกมาเฮ้ยปกติ5กับ10อะไม่ใช่แตกง่ายๆนะเว้ยทุกคนก็คงรู้ว่าไอ้ กิจกรรม combo อะคือมันคือเกลือมากๆแล้วก็วันนี้เห็นป่ะมันมีเขียนเลยนะการันตีซองจดหมายทุกๆการเล่น นะโอ้โหสุดยอดไปเลย นะครับผมผมขออนุญาตเลยช่องอื่นอาจจะเดี๋ยวสุ่ม Butterfly เอาทุก skin เหมาทุกแผง นะแหวกทุกกฎผมอะ ไม่ใช่อะไรเพราะว่าไอดีเนี้ย มัน skin ค่อนข้างเยอะแล้วเพราะฉะนั้น มันเอาคัมภีร์แดงมาให้เก็บระดับสูงได้อย่างงี้ก็ดี นะครับผม โอ้โหรัว รัวก่อน ปรับเข้าไป ไว้เหลือ เดี๋ยวนะ อีก เหลือ28อ่ะ ค่อยมาคุยกัน650ยังไม่ถึงเลย ไม่มีสกินแตกมาเลยนะครับผม นี่ผมก็รูดยาวๆนะ โอเค อีก2ครั้ง อีก2ครั้ง เดี๋ยวมาสรุปนิดนึงก่อน โอเค อ่ะ ตอนนี้ครับ ผมหายไป600คัมภีร์ ถ้าตีเป็นจำนวนครั้งคือผมกดไปทั้งหมด120ครั้ง120ครั้งได้มาประมาณ450คือเยอะมาก120ครั้งได้450คือเรทแบบ4กว่า โอ้ my god แล้วคือสมมติว่าราคาเต็มมันคือ30ใช่ไหมทุกคน กด1ครั้งอ่ะ กด1ครั้งคือ25แต่ว่าคุณได้มา4โทเค็นอ่ะ ก็ตกประมาณโทเค็นละ6คูปอง เพราะฉะนั้นไอตอนคำถามคือกดตอน19อ่ะ ผมว่าไม่คุ้มแล้ว กิจกรรมนี้คือตกซองจดหมายละ6คูปอง ถูกป่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแกะเพิ่มเติมแล้วก็ซัดต่อก่อนนะ ไปกันต่อครับ ผมเติมมาอีกเยอะเหมือนกัน มีอีก300กว่านะครับผม ถ้าโดยปกติผมเข้าใจว่าเนี่ยน่าจะพอนะครับ650นะทั้งหมด ถ้าผมไม่บวกเลขผิดนะ แต่ผมยังข้องใจนิดนึง กูสุ่มเป็น100ครั้งแล้ว สกินไม่แตกหน่อยอ่ะเพื่อน สักตัวหนึ่งอ่ะ ตัวไหนก็ได้เลยอ่ะ โอ้โห เอฟเฟกต์สังหาร rockstar ก็มา ไปกันต่อ ยังไง621พอนะ ผมว่าพอนะ630อ่ะ อีก5ครั้งไปเกินไป โอเค อ่ะ happy ล็อตใหม่เมื่อกี้หายไปแล้ว600ถูกไหมล็อตใหม่หายไปอีก225นะ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้น rate ให้รวมๆคือ825คัมภีร์ ถ้าตีเป็นมูลค่าเต็มคือ 4,000 ถูกไหม อันนี้คือผมก็แบบทำ quest อะไรต่างๆนานาซื้อดองในราคา 50% คือ 2,000 โดยประมาณ 2,000 คูปองอะ สมมุติว่าตีเป็นมูลค่าคูปองนี่ผมเสียไปแต่จริงๆมันไม่ถึงหรอกครับ มันก็มีกิจกรรมนู่นนี่นี่นั่นแจกมา นึกออกไหมก็ดองไว้ นะ เอาจริงๆเอาแจ็คพอตสกินคุ้มไหม มันก็ไม่คุ้มหรอกครับ มันได้แค่2ตัวเองใช่ไหม แล้วก็กรอบก็ไม่ได้ผมไม่ได้รู้สึกว้าวกับกรอบอะเพราะ ID หลักผมก็ครบ แล้วไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะคุ้มในค่าในการใส่ นะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตแลกไปเลย1 Butterfly ถ้าใครยังไม่กด Subscribe เนี่ยกดให้พี่ด้วยคาราบาวนะครับผมตรงนี้นะ เครียดกับเรื่องกกต.ก็ต้องมาทำอะไรแบบนี้อะวะในอายุ 40 ตามนี้เลยนะครับผมต่อไปเป็น Violet Wedding Day นะครับผม It's my big day นะครับผม แล้วก็ยิงบังเข้าไปครับผมแม่ตามนั้น โอ้โห ชุดขาวจัวขาวจัวหอเจียนะครับผมเนี่ยไปกันต่อครับผมคลิกซี่คลิกซี่วะ
มีอะไรให้ช่วยไหม
มีอะไรช่วยปลาล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ด้วยว่า70โทเค็น130โทเค็น230หรือ240โทเค็นของ Butterfly เนี่ยคุณจะต้องมีกี่คัมภีร์นะ แต่ว่าแล้วผมก็จะขึ้นเล็กๆให้ด้วยว่าคัมภีร์แบบที่เอามาแบบตรงไหนคุ้มอะไรเงี้ย login 10เติมเงินอีก10อะไรเงี้ยอะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้ครบถ้วนนะ ดูช่องเดียวจบอะทุกคนเราเล่นอ่ะก็ดูหลายๆช่องเพื่อประกอบข้อมูลหลายๆทาง
แม้ว่าเอลฟ์จะอายุยืนยาว แต่เราทุกคนก็มีขีดจำกัด
นะ นี่ฟิงนะครับผมตรงนี้ ไป
Feel the fidelity in my dance.
เปี้ยงเข้าไปครับผมนี่บีแยนบ้างเข้าไปครับผมโอ้โหระเบิดบ้านเบิ้ลพังหมดนะครับผมตรงนี้
Just you? You dare to challenge me, the genius black mage?
บุ้ม นะครับผม นะครับผมอ่ะก็ผมว่า ตัวสำหรับ Butterfly แบบ 200-300 คัมภีร์ผมว่าโอเคนะอันนี้ผมคิดเอาเองว่าประมาณนั้นนะ200-300 คัมภีร์นะครับผมอ่ะ หมด หลังจากแรกครบนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวตัว Butterfly นิดนึงนะครับผมแต่ว่าคลิปล่าสุดผมก็เพิ่งรีวิวมานะแต่ไม่เป็นไรไปคนงงว่าพี่ทำไมแบบพี่ใส่เสื้อแบบเสื้อแข่งวะทุกวันนะอันนี้คือเสื้อไปออฟฟิศผมนะ <laughs> จริงๆผมรู้สึกว่าแบบใส่สบายอะไรเงี้ยแล้วก็เราบ้าเกมด้วยไง นะครับผมเราก็เลยตามนั้นเลย โอเค อันนี้120เฟรมแล้วนะครับผม ตัวโมเดลนะหุ้ยผมเพิ่งเห็นว่าดาบมัน <laughs> มีความแบบสลับสีด้วยว่ะแหม นะครับผมแล้วก็ตัวเปียเนี่ยเป็นตัวสีฟ้าๆน่ารักอยู่นะครับผมนี่ โอ้โห คมหอกคมดาบชัดเจนอยู่นะแต่ผมจำได้ว่าไอตัว ultimate อ่ะมันแบบมันแวบน้อยไปหน่อยอ่ะ skill หนึ่งครับผมวุบ โอ้ชัดอยู่นะ ชัดนะ โอ้โห แล้วราคาดีด้วยอ่ะ ดีด้วยเลยสำหรับคนที่ดองคัมภีร์ไว้อ่ะ อ่ะ 1นะครับผม 2เป็นไง โอ้ เป็นคลื่นเวฟนะครับผม อ่ะ อาจจะเพราะผมเพิ่งรีวิวเมื่อไม่นานเนี้ย ผมก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันสวยนะ มันสวย แต่ว่าแบบ คือผมเพิ่งเห็นไปไง มันก็เลยแบบ ไม่ได้รู้สึกว้าวเท่าไหร่ อ่ะ 1และ 1 โอเค 2 ไม่แย่ นี่แหละครับ ปัญหาคือตรงนี้แหละ ถ้าที่ผมจำผิดเนี่ย มันจิ้มนิดเดียวอะ ถ้าไอคอนนั้นอะไอคอนบนหัวพี่เทนอะใหญ่ๆกว่านี้ นะครับ แต่ว่าตอนที่ตัวที่มันโดดอะมันคือเป็นการเปิดเวทีเลยนะทุกคน ปึ้มนะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม มันติดนิดเดียวตรง ultimate นี่แหละนะ ที่ผมรู้สึกว่ามันได้กว่านี้อีกเยอะประมาณนึงอะนะ โอเค อ่ะ ไปครับ 1 2 3 แล้ว ขอท่าวาร์ปครับผม one two three let's go นี่เปิดคอนเสิร์ต ท่าวาร์ปนี้ให้ very good นะครับผม 1 1 1 D 2 D 3 drop นิดหน่อยแต่ 4 ท่าวาร์ปนี่คือ very good very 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 good เลยนะครับผม โอเคเลยตามนั้นเลยนะ แต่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 นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวสุดของ Butterfly นะ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าไม่แพงมากนะ แล้วก็ มันเหมาะสำหรับคนที่แบบดองคัมภีร์ไว้จริงๆนะ ถ้ากดสดก็ คุณหลังจากที่คุณคัมภีร์ที่ดองอ่ะ คุณก็ต้องเอาจำนวนคัมภีร์คูณ5ถูกไหมอ่ะ ก็ตามนั้นเลยนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ว่ากี่คัมภีร์แล้วก็ คูปองที่ใช้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีดองคัมภีร์ไว้อ่ะ คุณมีแค่ไอตัวแพ็คลดราคานะ ตามนั้นเลยทุกคน ไม่มีช่องไหนเดือดเท่าช่องนี้แล้วจริงๆนะ เรื่องกิจกรรม RoV กล้าฟันธงเลยนะ ไปหามาได้เลยนะ ถ้าเจอแล้วผมก็จะได้ไปดูช่องเขาด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรไหมผมจำไม่ได้เลย พรุ่งนี้เหมือนจะ drop หน่อย แต่ว่าวันศุกร์จะมีปัดขวาหา skin นะครับผมยังไงก็มาเติมเกมได้ที่ร้านนะครับ มันเหมือนเป็นการแจกแล้วก็ล่อให้เราเติมเหมือนกันนะ ถ้ากิจกรรมมาแบบนี้นะครับผมก็ระวังเงินในกระเป๋าของตัวเองนะครับผมใช้แต่พอดีเอาชีวิตเอาสิ่งจำเป็นให้รอดก่อนนะครับผมอันนี้มันเป็นส่วนเสริมในชีวิตนะ โอเคไปจริงครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ